สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นที่ดินนะคะไซส์ขนาด สามสิบแปด ไร่ สองงาน หก ตารางวา อยู่ที่ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแล้วนะคะโหแบบสวยมากๆแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะตรงนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะที่อยู่ตรงบริเวณปลายที่ดินผืนนี้นะคะด้านหน้าตรงบริเวณด้านนู้นนะคะก็จะติดกับถนนสนามบินน้ำค่ะสำหรับความกว้างนะคะที่ติดอยู่กับถนนสนามบินน้ำเนี่ยจะโดยประมาณสองร้อยกว่าเมตรค่ะ และตรงความกว้างนะคะที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะตรงบริเวณด้านท้ายแปลงที่ดินนะคะตรงมุมนี้นะคะก็จะอยู่โดยประมาณเกือบเกือบสองร้อยเมตรค่ะ โหบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะมันยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศแล้วก็กระแสลมของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มาในยามเย็นนะคะพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าไปแล้วจ้า สวยมาก <laughs> ค่ะและสถานที่ใกล้เคียงนะคะที่อยู่ใกล้กับตำแหน่งที่ดินแปลงนี้นะคะก็คือกระทรวงพาณิชย์ค่ะ และก็มีวัดแคนอกนะคะจะอยู่ตรงบริเวณด้านนู้นของแปลงที่ดินนะคะและตรงบริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินก็คือถนนสนามบินน้ำนั่นเองค่ะในยามเย็นพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้วโหบรรยากาศดีมากๆเลยฟินมากเลยนะคะลองจินตนาการดูว่าโอ้โหถ้าสถานที่ที่เราพัฒนาเป็นที่ดินผืนนี้เนี่ยจะสร้างเป็นแบบสถานที่พักผ่อนนะคะเป็นโรงแรมเป็นคอนโดหรือว่าเป็นสถานที่ฟื้นฟูผู้สูงอายุนะคะหรือดูแลสุขภาพเนี่ยคงจะฟินมากๆเลยด้วยบรรยากาศของแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา นี่นะคะบรรยากาศดีมากลมเย็นมากเลยนะคะ นี่นะคะตลอดแนวของตำแหน่งแปลงที่ดินนะคะเขาก็จะมีการทำเป็นแนวเขื่อนเอาไว้ นี่นะคะ โหกว้างแบบกว้างมากเลยนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะสำหรับที่ดินผืนนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ โหกระแสลมดีมาก <laughs> โหเนี่ยนะคะแล้วก็ตรงบริเวณตำแหน่งแปลงที่ดินเนี่ยติดแม่น้ำนะคะกว้างเกือบเกือบสองร้อยเมตรเลยบรรยากาศดีมากๆฟินสุดๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันจะพามาเยี่ยมชมเป็นที่ดินติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ติดถนนนนทบุรีนะคะ หรือถนนสนามบินน้ำนั่นเองค่ะ อยู่ที่ตำบลบางกระสอ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่ดินไซส์ขนาด สามสิบแปด ไร่ สองงาน หกตารางวาค่ะ ประกอบไปด้วยโฉนดจำนวน สิบเอ็ด แปลงค่ะ ด้านหน้าที่ดินนะคะ ติดกับถนนสนามบินน้ำ ความกว้างโดยประมาณ สองร้อยสิบห้า เมตรค่ะ ความกว้างของที่ดิน บริเวณด้านที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา กว้างโดยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรค่ะ ความลึกของที่ดินโดยประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะ เหมาะสำหรับพัฒนาสร้างเป็นตึกสูง คอนโด โรงแรม สถาบันฟื้นฟูผู้สูงอายุค่ะ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงกับที่ดินนะคะ อยู่ติดกับคอนโดเมเนอร์ สนามบินน้ำ กระทรวงพาณิชย์ค่ะ สำหรับผังสีของที่ดินผืนนี้ เป็นผังสีส้ม ที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลาง รหัส ยหก ค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาการอยู่อาศัยที่มีสภาพแวดล้อมที่ดี ในบริเวณพื้นที่ชั้นในศูนย์กลางหลักของเมือง และอยู่ในเขตการให้บริการของระบบขนส่งมวลชน การควบคุมความหนาแน่นของการใช้ประโยชน์ที่ดินยหก เอฟ เอ อาร์ ไม่เกิน ห้าต่อหนึ่ง โอ เอส อาร์ ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ด บี เอ เอฟ ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของพื้นที่ว่าง ความสูงไม่จำกัดค่ะ สนับสนุนให้พัฒนาเป็นสถาบันการศึกษา สถานพยาบาล สถานสงเคราะห์ ประเภทที่อยู่อาศัย พาณิชยกรรม โรงแรม สำนักงาน ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะ มีความสนใจในที่ดินผืนนี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยจ้า สำหรับรายละเอียดของทรัพย์วันจะขออนุญาตนะคะ ใส่เอาไว้ในเว็บไซต์แล้วก็จะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ